มันไม่ใช่ดูออกว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ คืออันเนี้ยเป็นคำถามยอดนิยมอันดับหนึ่งของเพจพัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพัดอีกแล้วนะคะ และนี่คือคลิปรวมความเชื่อผิดเกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันตอน 2 นะคะ part นี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวกับการลดไขมันที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ที่พัดได้รับคำถามมาเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกการแจ้งเตือนของช่องเรา เพราะว่าช่องเราเนี่ยค่ะอัพคลิปทุกสัปดาห์นะคะ และที่สำคัญก็คือแหมทำเป็นฟิตไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เท่านั้น แต่เรายังมี Facebook IG Twitter ทุกคนได้ไปติดตามกันนะคะ ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนเราอยากให้มีคลิปดีๆ ฟรีๆนะคะ ดูได้เรื่อยๆ แบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องเรานะคะ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ part ที่แล้วพัดพูดไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการกิน พัดว่าควรจะเลิกเชื่อนะคะ เพราะว่ามันทำให้คุณลดไขมันได้ยากขึ้นแล้วมันก็ไม่ตรงประเด็นแล้วมันก็จะไม่สำเร็จเอาง่ายๆนะคะ part นี้ค่ะเป็น part ที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ความเชื่อที่ผิดข้อที่ 1 ค่ะ เชื่อว่ามันมีท่าออกกำลังกายที่ลดได้เฉพาะจุด คืออันเนี้ยเป็นคำถามยอดนิยมอันดับหนึ่งของเพจพัดเลยนะคะ เกี่ยวกับว่าพี่คะถ้าอยากจะลดขาต้องออกกำลังกายท่าไหน ถ้าอยากจะลดแขนต้องออกกำลังกายท่าไหน คือพัดต้องบอกก่อนเลยว่าท่าบริหารท่าออกกำลังกายต่างๆ นานาเนี่ยนะคะ เราสามารถบริหารกล้ามเนื้อบริเวณที่เราออกกำลังกายได้จริง ๆ เช่น ไอ้ท่าก้นอย่างเงี้ยมันก็ได้ก้นก้นทำงานท่าที่ออกกำลังกายอกอกก็ได้ทำงานนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อก็คือกล้ามเนื้อจะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากขึ้นนะคะ คุณก็จะมีกล้ามเนื้อที่เป็นรูปเป็นทรงสวยงามนะคะ อะไรต่างๆ นานานะคะนั่นคือประโยชน์ของพวกท่าออกกำลังกายนะคะ จริงๆเราไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่นั้นหรอก แต่มันมีประโยชน์ในเรื่องของ posture มีประโยชน์ในเรื่องของว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราที่เราต้องเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ย มันได้ทั้งเรื่องหุ่นแล้วก็เรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการลดไขมันเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายตามท่าทางต่างๆนะคะ เป็นการช่วยเราลดไขมันได้ไหมมันก็ช่วยได้ในทางอ้อมนะคะ คือไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะลดขาแล้วสิ่งที่เราทำก็คือออกกำลังกายขาเพียงเท่านั้น แล้วการออกกำลังกายขานั้นจะทำให้เราสามารถลดไขมันได้ เพราะจริงๆแล้วนะคะ การลดไขมันเนี่ยนะคะ มันต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่างไม่ได้เพียงแค่ท่าออกกำลังกายท่าเดียว และการออกกำลังกายแต่ละท่าเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีผลโดยตรงเรื่องลดไขมันทุกคนนึกออกไหมสิ่งที่พัดต้องการจะสื่อก็คือการออกกำลังกายแต่ละท่าเนี่ยนะ มันมีผลเพื่อที่ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่ในเรื่องของการลดไขมันคุณจะต้องคุมอาหารนะคะ เพื่อให้มีเก็บร่างกายสามารถดึงไขมันสะสมออกไปใช้นะคะ คุณต้อง cardio เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรามีแก็บจากการใช้ใช้ใช้มากขึ้น พอใช้มากขึ้นพลังงานที่เรากินจากอาหารไม่พอไปดึงไขมันสะสมออกมาใช้ ไอ้จุดที่คุณไม่ต้องการนะคะ ไอ้ไขมันที่คุณไม่อยากได้เนี่ยมันก็จะออกก็เพราะสิ่งนั้น ส่วนการออกกำลังกายตามท่าทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ weight หรือ bodyweight เนี่ยนะคะ ใช้พลังงานเหมือนกัน มันก็จะสอดคล้องกับเรื่องที่พัดพูดใช่ไหมเรื่องไอ้การเพิ่ม gap ดึงไขมันสะสมเนี่ยนะคะ ช่วยไหมช่วยเหมือนกันนะคะ แต่คุณไม่สามารถที่จะแบบไปดึงได้เฉพาะจุดทุกคนเข้าใจสิ่งที่พัดจะพูดปะคือร่างกายเราอะตอนที่เราออกกำลังกายตอนเราคุมอาหารเนี่ยเขาก็จะดึงไขมันออกไปทั่วร่างกายนั่นแหละ แล้วมันไม่ได้มาจากการที่คุณ weight ท่านั้นนะ มันมาจากการที่คุณทำสามสิ่งประกอบกัน แต่การ weight ในแต่ละจุดเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าคุณ weight จุดไหนจุดนั้นจะแข็งแรงขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาพัดให้คำแนะนำพัดจึงบอกว่าต่อให้คุณอยากจะลดขา ต่อให้คุณอยากมีขาที่สวย แต่พัดไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องออกกำลังกายเพียงขาเพียงเท่านั้น เพราะว่าคุณจะมาแค่ขาแข็งแรง แต่ว่าแขนง่อยเปลี้ยแล้วแบบแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงอะไรแบบนี้มันไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยทั้งหมดมันก็คือร่างกายของเราเนาะ คุณจะต้องทำ3อย่างเพื่อที่จะทำให้ไขมันออกไป แล้วเวลามันออกไปมันไม่ได้ออกเฉพาะจุดมันออกทั่วร่าง แต่ออกตรงไหนก่อนเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะบริหารส่วนไหนเป็นพิเศษ ต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อส่วนนั้นเป็นพิเศษ หรือต้องการให้ส่วนนั้นมันมีรูปทรงตามที่คุณต้องการแบบปั้นก้นอะไรอย่างนี้นะอ่ะ อันเนี้ยช่วยได้นะคะ พวกท่าออกกำลังกายต่างๆ แต่ว่าการลดไขมันเป็นคนละเรื่อง ความเชื่อที่ผิดข้อที่2นะคะ คือผู้หญิงหลายคนเนี่ยคือไม่อยากเล่น weight เพราะว่ากลัว weight แล้วกล้ามใหญ่ พัดเคยอธิบายเรื่องนี้แบบละเอียดมากๆแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ลองไปดูกันได้ แต่สิ่งที่พัดจะบอกนะคะ ในคลิปนี้ย้ำให้ฟังอีกทีนึงก็คือ คุณไม่มีทางที่จะตัวใหญ่ขึ้นแบบที่คุณคิดแน่นอน คุณไม่มีทางที่จะแบบได้กล้ามบลักกักแบบนั้นนะคะ เพราะเอาจริงๆนะขนาดผู้ชายนะคะ คนที่เขามีฮอร์โมนที่ส่งเสริมเพื่อที่จะให้มีกล้ามเนื้อชัดเนี่ย ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้ขึ้นง่ายขนาดนั้น คุณต้องกินให้เยอะมาก คุณต้องฝึกให้เยอะมาก คุณจะต้องมีสภาวะฮอร์โมนที่เหมาะสม คุณถึงจะมีหุ่นแบบผู้ชาย ซึ่งผู้ชายเขามีฮอร์โมนนั้นอยู่แล้ว แต่เราไม่มีถูกปะเราเนี่ยคือไม่ได้ออกกำลังกายหนักขนาดนั้น แล้วไม่ได้กินเยอะด้วย ยิ่งคุณไม่ได้กินเยอะคุณยิ่งไม่ต้องกลัวเลยนะคะ คุณอยู่ในการทำ calorie deficit คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบมันจะมีอะไรมาทำให้คุณดูตัวใหญ่ขึ้น มันไม่ใช่ดูออกปะมันเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ จริงแล้วเนี่ย weight training นะคะมันมีประโยชน์ต่อการลดไขมันด้วยซ้ำนะคะ ถึงขนาดว่ามีเทรนเนอร์บางคนนะคะ หรือว่าบางโปรแกรมเนี่ยคือให้คุณ weight training อย่างเดียวเลย แล้วให้คุณคุมอาหารหนักๆนะคะ สิ่งที่พัชจะชี้ให้เห็นก็คือเห็นไหมว่าการ weight training เนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนกับการสร้างเตาเผาไขมันในร่างกาย หากคุณมีกล้ามเนื้อเยอะขึ้นนะคะ คุณก็จะลดไขมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คุณจะมีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะ แล้วคุณจะมีรูปร่างที่เฮ้ยดู lean ดูสปอร์ตดูแบบมีกล้ามเนื้อนะคะ ดูไม่แบบกระหล่องกองนึกออกปะแล้วคุณจะอ้วนยากขึ้นในอนาคต นี่คือความสำคัญของการเล่น weight training นะคะ มันจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อของคุณโดยตรงนะคะ หรือว่าเป็นการสร้างเตาเผาไขมันนั่นเอง ความเชื่อที่ 3 ค่ะ คือคุณเชื่อว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คือหมายความว่าถ้าคุณออกกำลังกายแล้วคุณจะกินอะไรก็ได้ อันนี้มันก็ไม่ใช่นะคะพัดต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการลดไขมันนะคะการคุมอาหารมีบทบาทที่สำคัญมากนะคะสำคัญมากจริงๆนะคะพัดเองก็เคยเป็นนะคะสมัยก่อนตอนที่พัดมาเริ่มลดไขมันลดน้ำหนักแรกๆเนี่ยนะคะสิ่งแรกที่พัดทำเลยนะไม่ใช่ปรับเปลี่ยน diet ของตัวเองนะคะสิ่งแรกที่พัดทำคืออะไรพัดซื้อโปรแกรมออกกำลังกายเลยค่ะเอาโปรแกรมออกกำลังกายที่โหดที่สุดที่ดีที่สุดที่คิดว่าแบบทำแล้วผอมแน่นอนนะคะออกมาเล่นปรากฏว่า 2-3 สัปดาห์แรกช่วงเดือนแรกนะคะพัดเห็นการเปลี่ยนแปลงน้อยมากพัดเหนื่อยทุกวันเลยนะเหนื่อยทุกวันจริงๆแต่แบบทำไมแม่งไม่ผอมลงเลยวะทำไมแบบตึงๆยังดูตุยๆอยู่ทั้งที่แบบเราออกกำลังกายเยอะมากนะคะนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมตั้งแต่ขาเข้าพลังงานของเรานะคะไอ้พลังงานขาเข้าเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะการที่คุณจะลีลงหรือว่าคุณจะตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพลังงานขาเข้าโปรแกรมออกกำลังกายเดียวกันคุณจะตัวเล็กลงหรือตัวใหญ่ขึ้นนั่นขึ้นอยู่กับโปรแกรมอาหารที่คุณใส่เข้าไปปริมาณอาหารแคลอรี่ที่คุณใส่เข้าไปนะคะนี่คือสิ่งที่พัดต้องการจะสื่อการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างใครที่ออกกำลังกายหนักมากแต่ยังไม่เห็นผลนั่นคือคุณอาจจะมี diet ที่ไม่ถูกต้องอยู่นะคะความเชื่อที่ผิดข้อที่4ค่ะคุณจะต้องออกกำลังกายให้หนักโดยไม่พักนั่นคือวิธีการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันที่ดีที่สุดนั่นคือความเชื่อที่ผิดมากเลยนะคะคุณออกกำลังกายหนักนะคะแน่นอนว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะคะมันเป็น session ในการที่แบบเราเหนื่อยเนาะเราล้าเนาะมันเหมือนเป็นการทำร้ายร่างกายเบาๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักใหญ่ใจความก็คือเราออกกำลังกายเพื่อสร้างแรงกระตุ้นนะคะบางอย่างให้กับร่างกายของเราและเราต้องพักเพื่อให้ร่างกายนะคะปรับตัวให้เขาดึงสารอาหารให้เขาดึงการพักผ่อนนะคะกล้ามเนื้อได้มีการแบบนู่นนี่นั่นเกิดกระบวนการนี่นี่แล้วก็เฮ้ยแข็งแรงขึ้นอันนี้คือเป็นกระบวนการที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราแต่หากคุณออกกำลังกายโดยไม่พักอุ้ยออกให้เยอะไปเช้าเย็นนะคะออกไปเลย 3-4 ชั่วโมงนะออกทุกวันนะทั้งสัปดาห์ออกไม่มีหยุดพักเลยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็กระตุ้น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 แล้วเมื่อไหร่ร่างกายนะคะถึงจะได้แบบ adaptation จะได้มีการแบบปรับตัวเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะคนที่ออกกำลังกายหนักเกินไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะผอมลงแหละเขาก็จะไม่อ้วนขึ้นแต่การพัฒนาของร่างกายเนี่ยนะคะมันจะเป็นไปแบบที่แปลกๆทุกคนบางคนนี่คือล้ามากไม่มีแรงไปทำอะไรเลยถูกไหมคะสุดท้ายแล้วถ้าคุณเลิกทำแบบนั้นแล้วคุณกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมแล้วทุกอย่างมันไม่ balance ทุกอย่างคือพังบงคุณก็มีโอกาสที่จะกลับมาอ้วนได้เช่นเดียวกันค่ะหากคุณออกกำลังกายโดยไม่พักคุณอาจจะบาดเจ็บแล้วคุณก็ต้องพักการออกกำลังกายแล้วทุกอย่างที่คุณทำมามันก็คือเหมือนจะเป็นศูนย์เช่นเดียวกันค่ะหากคุณออกกำลังกายมากจนเกินไปนะคะระดับพลังงานมันไม่สมดุลกันคือคุณกินเท่านี้แต่คุณออกกำลังกายเยอะมากสุดท้ายในหุ่นที่คุณจะได้นะคะมันก็เป็นหุ่น skinny fat ซึ่งก็ไม่ใช่หุ่นที่เราต้องการดังนั้นนะคะการออกกำลังกายที่ดีนะคะเพื่อการลดไขมันเนี่ยต่อให้คุณอยากผอมมากแค่ไหนก็ตามคุณก็ต้องพักนะคะพักเนี่ยประมาณ2วันต่อสัปดาห์หรือว่าจริงๆแล้วนะคะอาจจะมีการเล่นในเรื่องของความหนักเบาของการออกกำลังกายแบบนี้ก็เป็นโปรแกรมที่โอเคเหมือนกันความเชื่อข้อที่5ค่ะคือความเชื่อที่เรียกได้ว่า พัดขอเรียกรวมกันว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่มันไม่ matter คือหมายความว่าโอเคคุณทำอ่ะมันก็อาจจะช่วยแหละแต่พัดว่าคุณไปออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆดีกว่ายกตัวอย่างเช่นการใส่พวก อะไรรัดๆตัวทุกคนนึกออกปะพัดไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแบบอะไรที่มันรัดๆตัวแล้วคุณคิดว่ามันจะทำให้คุณแบบดูผอมลงคืออ่ะมันเป็นไปได้เพราะว่ามันจะทำให้คุณกินได้น้อยลงเพราะว่าคุณแบบรู้สึกอึดอัดมากหรือมันจะทำให้คุณแบบรู้สึกร้อนขึ้นคุณจะแบบจะต้องขยับตัวหรือว่าอะไรเงี้ยนะพัดก็ไม่รู้เหมือนกันหลักการแต่ว่าพัดมีความรู้สึกว่าไอของพวกนี้นะคะถ้าคุณเอาเวลาไปออกกำลังกายมันจะได้ผลมากกว่าหรือการออกกำลังกายบางประเภทที่มันเบามากเกินไปยกตัวอย่างเช่นการออกกำลังกายแบบเช่นฮูลาฮูปนะคะฮูลาฮูปเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการออกกำลังกายที่โอเคนะคะดีแต่ว่าพัดมองว่าถ้าเราไปออกอย่างอื่นนะมันอาจจะได้มากกว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะลดไขมันได้จากการเล่นฮูลาฮูปเพียงอย่างเดียวคือพัดก็เคยเห็นคนทำได้แหละแต่ว่าพัดมองว่าถ้าเราเอาเวลาไปออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆเช่นการเล่น weight training หรือว่าการ cardio เนี่ยผลลัพธ์มันจะดีกว่าแล้วมันก็จะใช้เวลาน้อยกว่าการออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปนะคะแต่ถามว่าฮูลาฮูปเนี่ยมันได้ใช้กล้ามเนื้อไหมมันได้ออกกำลังกายมันได้แบบนู่นนี่นั่นไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละเราขยับตัวมันก็ต้องได้ผลอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ทำแล้วมัน matter กว่าเช่นไปเล่น weight training ไปเล่น HIIT หรือว่าไปออกกำลังกายแบบไปวิ่งแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แล้วแต่สไตล์ของคนเนาะหรือว่าการใส่ชุดแบบทุกคนนึกออกปะชุดแบบที่มันแบบทำให้เหงื่อออกเยอะขึ้นอะโอเคถ้าคุณอยากแบบแค่น้ำหนักลงหรือว่าคุณแค่อยากที่จะให้เหงื่อมันออกเยอะขึ้นอะไอชุดแบบนั้นนะมันก็ช่วยแต่ถ้าพูดถึงว่าจะทำให้สัดส่วนคุณเปลี่ยนหรือรูปร่างคุณเปลี่ยนเนี่ยพันมองว่าแค่เอาน้ำออกอะมันง่ายเกินไปไหมเนี่ยว่าคือเราไม่ได้แบบถ้าแค่เอาน้ำออกมันอาจจะช่วยในเรื่องของการลดอาการบวมน้ำแต่ถ้าพูดถึงสัดส่วนรูปร่างที่มันเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องใส่ชุดแบบนั้นก็ได้ไงเราไปออกกำลังกายจริงจังดีกว่าจบแล้วนะคะกับเรื่องความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการลดไขมันจบทั้ง2 part เลยนะถ้าใครยังไม่ดู part ของการคุมอาหารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ยไปดูอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะเราพูดกันในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับพลังงานขาออกหรือว่าเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายเนาะหากคุณนะคะเข้าใจหลักการมันจะทำให้คุณสามารถจัดตารางออกกำลังกายเลือกกิจกรรมที่มันทำให้คุณลดไขมันได้จริงๆมาใส่ในตารางมากกว่าแล้วคุณก็จะมีโอกาสผอมได้มากกว่านั่นเองค่ะหากใครนะคะสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันให้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของการวางแผนหรือว่าเรื่องของการออกกำลังกายโดยไม่ใช่อุปกรณ์คุณสามารถออกได้อยู่ที่บ้านนะคะก็พัดมีอีบุ๊กขายนะคะรวมไปถึงยางยืดด้วยถ้าใครนะคะอยากได้อุปกรณ์ประเภทยางยืดเนาะไปออกกำลังกายที่บ้านพร้อมกับโปรแกรมที่พร้อมใช้งานนะคะก็ติดต่อเข้าไปที่ LINE แอดหรือว่า Inbox นะคะในเพจได้เลยค่ะคลิปหน้านะคะอยากให้พัดทำเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะพัดก็จะไล่ๆทำตามที่ทุกคนขอนั่นแหละเนาะพัดเข้าใจว่าทุกคนนะคะก็มีคำถามสงสัยอะไรมากมายนะถ้าพัดทำได้พัดก็จะทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูนะคะจะได้เคลียร์กันไปเลยเนาะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย